สวัสดีครับ ผมก็จาก DashcamThailand นะครับ วันนี้นะครับสำหรับท่านที่มองหาจอ Android นะครับ ตัวนี้ผมมานำเสนออีกตัวนึงครับ ยี่ห้อ MACHTIG นะครับสำหรับจอ Android นะครับ จุดอ่อนเนี่ยที่เราทราบกันนะครับ ก็คือเรื่องของเสียงนะครับ จอ Android เสียงจะไม่ค่อยดีเหมือนกับพวกจอแบรนด์อย่างพวก Kenwood Alpine Pioneer อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาใส่พวก ดี เอส พี ชิปนะครับ แล้วก็มีชิป Power Amp ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาจะให้ดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร อันนี้ผมเอามาให้ดูก่อนนะครับ เป็นตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะฮะ interface หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสเปคกันนะครับ ตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะฮะเนี่ย ซี พี ยู เป็น แปด core นะครับ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ จริงๆ Android เนี่ย เอาจริงเลยอย่าไปสนใจมันมากนะครับ จะเวอร์ชันเก้า เวอร์ชันสิบ เวอร์ชันสิบสอง นะครับ ใช้งานได้หมดนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดพวกเอ่อ YouTube ให้ฟังกันไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูให้ดูspeed เรื่องความเร็วมันก่อนนะครับ เราดูเปิด map ประมาณนี้นะครับนี่อันนี้เป็น Google Map นะฮะ การใช้งานนะครับลื่นไหลดีนะครับนี่ออกมานี่นะครับ เป็นตัว ซี พี ยู แปด core นะครับ ฟังเพลงกันหน่อยกับ YouTube นะฮะ
Love like that. Love me, don't let me down.
อันนี้ชุด Power Amp ค่อนข้างจะดี นะครับ
Why can't you love me back? It hurts just to know that you never noticed the wreckage you've caused. And the worst isn't over, the pain just.
พอกันนะครับ แล้วก็นะฮะ ผมจะให้ดูไอ้ตัวทีเด็ดของมันนะก็คือพวก audio setting เนี่ยนะครับ ตัวมี EQ มาให้ใช้อันนี้ก็ปกติมันก็จะมีกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้มี gain ของตัวเบสนะครับ ตัวที่เป็นตัว sub นะครับ แล้วก็จะมีตัว Time Aligment นะครับ แต่ว่าเราเข้าไปดูใน Advanced มันเนี่ย มันจะมีรายละเอียดยิบเลยนะฮะ เหมือนกับตัว Time Aligment ที่อยู่ในในพวกเครื่องเสียงแบรนด์ดีๆเลยนะครับ สามารถปรับ Delay Time ได้นะครับ พวกนี้นะฮะ มี crossover นะครับ เลือก Channel นะครับ แล้วก็สามารถที่ปรับ slope ได้ด้วยนะครับ เจ้า low pass high pass นะครับ อันนี้ก็เลือกสมมติว่าเราเลือกเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะมีประตูคู่หน้านะคู่หลัง subwoofer นะครับ ใส่ center ได้ด้วยนะครับ อันนี้มันจะมีตัวตัวปลั๊กที่เป็น อาร์ ซี เอ มาให้นะครับ ในแต่ละ Channel เนี่ยตามนี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ให้ให้เรื่องระบบเสียงให้มาค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ควบคุมได้ง่าย แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าคุณจะเอาเป็น สอง way หรือ สาม way นะครับ หลักๆคือจอ Android ปกติมันปรับ slope ไม่ค่อยได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ปรับ slope ได้นะฮะ แถมตั้ง time delay ได้ขนาดนี้เลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วแทบไม่เห็นนะฮะว่าจอ Android รุ่นไหนเนี่ยทำได้นะครับ ที่ผมเจอก็คือบาวฟุ้งทำได้ตัวนั้นมีรุ่นหนึ่งนะครับ ตัว New Orleans นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ฟังเพลงกันอีกสักหนึ่งเพลงนะฮะฟังฟังเนื้อเสียง ถือว่าดีนะครับ จอ Android ที่เสียงดีอ่ะ
ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุ้งสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย เอนกายแล้วสิ้นลำเค็ญ
โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ตัวจอ Android ยี่ห้อ MACHTIG นะครับ ก็ทักมาได้ที่ DashcamThailand นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะฮะโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ